ก็ต้องย้ำนะฮะว่าบ้านเราสถานการณ์ดีขึ้นแต่หนึ่งก็คืออย่ากาดตกกับสองก็คือเราจะทำยังไงเพื่อมาฟื้นฟูประเทศหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการเรื่องของการซื้อของใช้ไทยช่วยไทยนะครับแล้วทางจังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมครับเขามีการจัดโครงการนะฮะเป็นโครงการดีๆจับมือผู้ผลิตสินค้า OTOP เอส เอ็ม อี มาออกร้านแสดงสินค้าอย่างคับคั่งเลยนะฮะเริ่มวันนี้วันแรกไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับที่ห้าง Imperial World จังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นโครงการนะฮะ OTOP ก้าวไกลสู่สากลไทยช่วยไทยสู้ภัยโควิดนะฮะถามว่าโครงการนี้ดียังไงเป้าหมายก็คือต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่รอบนอกด้วยนะครับนำไปสู่การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับของที่นำมาขายแม่คือแม่บ้านอย่างคุณอาริรัตน์เนี่ยชอบทำกับข้าวเนี่ยนะฮะต้องไปเลย
ใช่อุ๊ยเนี่ย กำลังเล็งไว้เลยปลาสลิดเนี่ย
อ่า ปลาสลิดบางบ่อนะครับ
เห็นแล้วหิวเลย
ค่ะ
น้ำปลาหวานรสกลมกล่อมทองม้วนโบราณสมุนไพรแล้วก็สกินแคร์เครื่องประดับมีทุกประเภทฮะเครื่องหนังปลากระเบนจระเข้แล้วก็อีกมากมายมาร่วมกันนะครับซื้อผลิตภัณฑ์ OTOP เพียงหนึ่งชิ้นแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นก็จะเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นให้มีกินมีใช้หลายครัวเรือนแล้วนะครับอย่าลืมร่วมแบ่งปันนะครับสนับสนุนสินค้าไทยช่วยไทยสู้ภัยโควิด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ Imperial World สำโรงนะฮะคุณผู้ชมครับ